เอาละครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับผมแบทเกมมิ่งนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เรียกว่าเกมเลยนะ Shadow นักรบอะไรไม่เรียกอะไรพวกนี้แหละครับ ผมจำชื่อไม่ได้ละ ก็วันนี้ ผมก็ได้เล่นไปตาหนึ่งแล้วเนาะ ก็เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้เองก็ได้เล่นไปตาหนึ่งแล้วก็เวล2เนี่ยแหละครับ เกมนี้ก็ ผมก็เพิ่งเคยเล่นเนี่ยแหละครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมอะไร เดี๋ยวผมขอไปดูในกระเป๋าแป๊บหนึ่ง โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โห เสือแม่งเลย ต้องทำยังไงวะ <coughs> ต้องทำยังไงฟะ นี่คืออะไรเนี่ย อุปกรณ์เซต เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย ยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องดูละ โอ้ ง่ายเกิน ไม่เท่าไหร่ ก็มาดิครับ มาดิครับ มาดิ มาดิครับ โอ้โห ก็แป๊บเดียวอ่ะนะ เอาไปทางไหนฟะ เกมนี้ก็เล่นง่ายๆเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด่านที่3เลย เกมนี้ไม่มีอะไรมาก แค่จัดการศัตรูผีดิบเดินดินได้เล่นเนี่ย แค่จัดการมันได้ จัดการมันเสร็จก็ นี่เลย เขาเรียกว่าอะไรวะ ก็จบเกมนั่นแหละ มาดิฟ้า อยู่ไหน ตาย ตาย หัวแตกไป หัวแตกไป แตกไปซะ แตกไปซะ ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ อย่า อย่า อย่าครับผม ดู damage ผมก่อน ดู damage ก็ชิวๆอ่ะนะ3 ดาวอ่ะ อะไรวะ ก็อยู่แล้ว ก็ชนะไปแบบง่ายๆชิวๆอ่ะเนาะ โอ้โห กลับไปหน้าหลักแป๊บหนึ่งไปรับของก่อน โอ้ต้องเติมด้วยเหรออะไรเนี่ย เดี๋ยวผมลองสุ่มดู จะได้อะไร ต้องได้ละต้องได้ละ เปิด โอ้โหได้ดาบ โอ้โห โอ้โหได้อยู่นะได้อยู่นะสีทองด้วย โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โห สีทองสีเขียวหรือฟ้าวะที่มันอันเนี้ย เรียกว่าอะไรวะที่มันดีกว่ากันอะอันไหนมันดีกว่ากันวะ กูไม่รู้อ่ะเพิ่งเคยเล่นเนี่ยเอ้ยอันนี้คืออะไรความเสียหาย ขุดดาวอะไรดี พวกความเสียหายแม่ง มันดีมันดี ความเสียหายทางกายภาพมา อันนี้หมดแหละมาเลย ไปต่อกระดาษที่สี่กันเลย อย่าฆ่าศัตรูละ แบบศัตรูเดินดินอะไรพวกเนี้ย มาดิมาดิมาดิครับไม่เคยกลัว คอมโบไปดิ หนึ่งสเต็ปครับผม เอ้ย เจาะเจาะเจาะเออเจาะเจาะ ปุ๊บ เจาะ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  อยู่ไหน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  หัวแตกหัวระเบิดไปดิ เอ้าเอาตายแล้วเหรออุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ ก็แป๊บเดียวเองอ่ะนะเอาละครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรืออยากให้มาถ่ายเกมนี้อีกก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เยอะๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย